ครับกราบสวัสดีช่วงเช้าของวันที่ 7 กันยายน พ.ศ. 2567กราบสวัสดี FC ที่ติดตามทั้งช่อง Ucพระโคซิ่ง101ทุกท่านและกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่ให้เกียรติเข้ามารับชมคลิปและมาอุดหนุนทางช่องโดยดีตลอดมาครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ 2ครับพี่น้องครับ กสิมา เล่หลังขึ้นกำไรพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านครับเป็นงวดส่งฟรี200กิโลเมตรแล้วกับบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่น้องครับ มีทั้งราคายกราคาแยกนะครับพี่น้องครับ ท่านใดอยากยกไปเลี้ยงกะ ลองพิจารณาเมืองครับฟังให้จบคลิปนะครับพี่น้องครับ บ่ว่าหลายใหญ่ห้างครับบ่ว่าอ้อมค้อมบ่ว่าพำเพื่อบ่ว่ามองขายนะครับ ถ้าท่านใดว่าแพงกะผ่านก่อนเขาขายได้ราคานี้ครับเขาก็ลงมาหลายคลิปแล้วครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมมาเมืองแม่ทองว่าจิวนี่ก่อนครับพี่น้องครับ ทองแก่8 เดือนประกันทองให้8 เดือนครับอีกบ่เกิน2 อาทิตย์หรือว่าบ่เกินเดือนนี่ออกลูกแท้ครับพี่น้องครับ ความสูง135บวกเป็นงัวยาวๆครับงัวยาวๆ ว่าจิวนี่ประมาณนี้ครับพี่น้องครับทองแท้100% ลูก2ในท้องนะครับ ตัวที่ทับไปนี่ทับแองกัดด้วยครับพี่น้องครับทับแองกัดไว้ครับ นี่ครับ เอาไป 18,000 บาทพ่อครับแม่นี่ครับ 18,000 บาท ส่งฟรี200 โลฮอดบ้านฮอดซองก็ยังเก็บเงินครับพี่น้องครับ นี่ครับ หายากเด้ครับพี่น้องครับว่าจิวแท้ครับเรามามึง แม่ไทยใหญ่บามันครับ แม่นี่เป็นแม่ลูกเมียงัวลูกแรก แม่140บวกแม่โบดครบเครื่องครับ หน้าเขาดีโครงสร้างดีครับพี่น้องครับงัวลูกกินนมกับธรรมดาครับนี่ครับ มันชัดๆครับพี่น้อง หันมาทางพี่ยังมาย้อนแสงครับ พ่อเลี้ยงเนี่ยครับในเกียรติงัวหมื่นกว่าบาทนี่ได้แมงสี่พ่อเลี้ยงเลยครับ นี่ลูกสาวเพิ่นตัวน้อยนี่ครับ นี่ครับตัวลูกสาวตัวน้อยอายุ4 เดือนครับเอาไป 18,000 บาทเช่นกันครับพี่น้องครับ นี่นะครับตัวน้อยนี่ครับ 18,000 บาท บัดนี้มา แม่ใหญ่นี่ครับพี่น้องครับเป็นแม่ลูกเมียลูกตัวที่2ลูกสาวอยู่13 เดือน แม่ท้องอีก 7-8 เดือนเช่นกันครับพี่น้องครับประกันท้องให้7 เดือนตรวจเศร้าท้องเรียบร้อยแล้วครับ ท้ายแม่ก็140บวกลบ2ครับ นี่เบิ่งตัวแม่เพิ่งครับ เบิ่งบักเขาได้ครับงัวสดๆครับพี่น้องครับ เมืองเนื้อหนังได้ครับนี่ครับให้เมืองเนื้อหนังเลยครับ งัวบ่ได้เฒ่าครับพี่น้องงัวบ่ได้เฒ่างัวสามารถมีลูกได้15 16 ตัวหรือว่า20 ตัวแล้วแต่เฮาบำรุงขั้นบำรุงเพิ่นนะครับพี่น้องครับ คือยังคนเนี่ยครับถ้าได้กินดีก็อยู่ได้โดนครับ นี่ครับลูกสาวตัวใหญ่นี่ครับ เอาไป 22,000 บาทนะครับซื้อ2ได้3ครับประกันทองให้ นี่ครับลูกตัวใหญ่นะครับ นี่ลูกตัวใหญ่มากนี่ครับ 23,000 บาท บัดนี้กรณี พ่อแม่พี่น้องอย่างยกหาโตเจียนหัวใจไปเลี้ยงนะครับพี่น้องครับ ราคานี่งดต่อทุกกรณีครับ เอาไป50,000 บาทเพียงๆครับหาโตเจ็ดหัวใจงัวใส่ใหญ่ของทั้งคอครับพี่น้องครับ นี่ครับถ้าท่านมีหม่องซื้อได้ถือก็นี่ก็บ่เป็นหยังครับเฮาขายได้ราคานี่ครับ ถ้า ขายบ่ออกก็สิเลี้ยงไว้ยามงัวแพงยังสิขายก็ได้ครับพี่น้องครับงัวเจนี่บ่ต้องห่วงเรื่องราคาดอกครับถ้างัวเป็นขามานี่ครับพี่น้อง เนี่ยเมืองชาติครับ กฎกติกาทั้งข้อเฮาก็เช่นเดิมครับอย่าโทษเล่นโทษตัวโทษต้มกันอย่าโทษความสะใจ มาอีหลีโทรมา กรณีท่านจอง ถ้าบ่มั่นใจว่าสีซื้อได้อีหลีห้ามจองเด็ดขาดครับเพราะว่าชุดนี้FC ทางเพชรบุรีตกลงว่าเอาหันยามมาเช้า มากให้เฮาเปลี่ยนงัวตัวนั้นตัวนี้ให้เฮาหาเสียบให้เพราะเราหาเสียบให้แล้ว กะว่าบ่เอาทั้งที่งัวสิขายแล้วตั้งเมื่อคืนนี่ครับคนโทรมาซื้อก็หลายบัดนี้ก็ได้เบรกไว้บัดนี้ก็ได้มาลงคลิปใหม่อีกครับพี่น้องครับเอ้าก็บ่ไปหยังครับถ้าบ่พร้อมอย่าโทรครับพี่น้องครับมันเสียโอกาสของผู้เว้าอยู่นี่ล่ะผู้เว้าอยู่นี่เอามาขายก็อยากขายครับกำไรก็บ่ได้หลายสิมาเสียความรู้สึกอีกครับพี่น้องครับนี่ครับบอกกันตรงๆครับบ่จะสะอ้อมค้อมครับในยุคปัจจุบันนะครับพี่น้องครับราคายก5ตัว7หัวใจตัวเมียทั้งหมด50,000 บาทเพียงๆครับ เอาไปลงรถบ่อายครับงวดถูกชุดที่ลงคลิปไปในนี่ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับกราบสวัสดีครับ